อากาศหนาวเริ่มจางหายไปแสงแดดอุ่นสาดส่องทุ่งนากลับมาเขียวขจีอีกครั้งนี่คือฤดูใบไม้ผลิปี 2553 ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ดอกชมพูพันทิพย์บานสะพรั่งอวดความงามท่ามกลางบรรยากาศอันสดใส ริมสนามหน้าหอสมุดกลุ่มนักศึกษาจับกลุ่มพูดคุยหัวเราะเสียงเพลงคลอเคล้าไปกับสายลม มณีนักศึกษาปี 3 คณะอักษรศาสตร์ก็เช่นเคยเธอชอบมานั่งอ่านหนังสือที่ริมหน้าต่างในห้องสมุดดวงตาจดจ่ออยู่กับวรรณกรรมไทยโบราณบนใบหน้ามีรอยยิ้มเล็กๆเธอมุ่งมั่นที่จะเป็นนักเขียนที่สร้างสรรค์ผลงานที่สะท้อนสังคม และวัฒนธรรมไทยวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสเป็นพิเศษ มณีเดินเล่นในมหาวิทยาลัยหลังเลิกเรียนระหว่างทางไปโรงอาหารเธอได้พบกับนักศึกษาต่างชาติคนหนึ่งโดยบังเอิญเขาสะพายกระเป๋าเป้ใบใหญ่ ถือแผนที่มองไปรอบๆด้วยท่าทางงุนงง ดวงตาคมของเขาเต็มไปด้วยความสงสัยผิวสีแทนจากการตากแดด และรูปร่างกำยำบอกว่าเขามาจากดินแดนอันห่างไกลเขาชื่อโจนาธานมูดีนักศึกษาแลกเปลี่ยนจากสาธารณรัฐคองโกประเทศที่ตั้งอยู่ใจกลางทวีปแอฟริกาโจนาธานถามหอพักนักศึกษาต่างชาติด้วยภาษาไทยที่ไม่คล่องแคล่วมณีจึงยิ้มให้และบอกทางเขาอย่างใจเย็นนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความรักอันยาวนานของทั้งสอง ในตอนแรกมณีคิดว่าโจนาธานเป็นเพียงคนแปลกหน้าที่ผ่านเข้ามาในชีวิตแต่ดวงตาเศร้าสร้อยของเขาและความจริงใจของเธอค่อยๆดึงดูดทั้งสองเข้าหากันหลังจากวันนั้นมณีและโจนาธานได้พบกันอีกหลายครั้งในมหาวิทยาลัยทั้งคู่เริ่มทำความรู้จักกันมากขึ้นมณีแนะนำให้โจนาธานรู้จักกับประเพณีไทยวัฒนธรรมและอาหารไทยโจนาธานเล่าเรื่องราวชีวิตในคองโกให้มณีฟังเล่าถึงทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ดนตรี และการเต้นรำพื้นเมือง และวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของผู้คน โจนาธานเล่าว่าคองโกไม่ได้มีแค่ความยากจนและความขัดแย้งแต่ยังมีพลังชีวิตที่เข้มแข็งความอบอุ่นและความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อมณีรู้สึกประทับใจในความฝันและทัศนคติเชิงบวกของโจนาธานส่วนโจนาธานก็ชื่นชมในความฉลาดความอ่อนโยนและความเข้มแข็งของมณีทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ทั้งสองจะไปเดินเล่นในเมืองเชียงใหม่ไปวัดพระธาตุดอยสุเทพไปถนนคนเดินท่าแพชิมอาหารพื้นเมืองและสร้างความทรงจำดีๆร่วมกัน ในฤดูหนาวโจนาธานสารภาพรักกับมณีด้วยภาษาไทยที่ยังไม่คล่องแคล่ว มณีคุณเป็นเหมือนดวงดาวที่ส่องแสงในใจผมผมรักคุณ มณีรู้สึกเขินอายหัวใจเต้นแรงและตอบรับความรักของเขาความรักของทั้งสองเบ่งบานท่ามกลางความแตกต่างทางวัฒนธรรม แต่ความรักของมณีและโจนาธานก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายสังคมไทย ในขณะนั้น ยังไม่เปิดกว้างต่อความสัมพันธ์ข้ามชาติมากนัก พ่อแม่ของมณีตกใจเมื่อรู้ว่าลูกสาวของตนกำลังคบหากับชายผิวดำ จากแอฟริกาพวกเขาเป็นห่วงอนาคตของลูกสาวเพื่อนบางคนก็แสดงความกังวลว่าความแตกต่างทางวัฒนธรรมอาจทำให้เกิดปัญหา เมื่อมณีและโจนาธานเดินด้วยกัน พวกเขามักจะถูกมองด้วยสายตาแปลกๆ บางครั้งพวกเขาถูกปฏิเสธ จากร้านอาหารมณีรู้สึกเจ็บปวดที่โจนาธานต้องเผชิญกับความไม่ยุติธรรมเหล่านี้ แต่โจนาธานจะจับมือเธอไว้แน่นและบอกว่ามณีไม่เป็นไรแม้ว่าคนทั้งโลกจะไม่เข้าใจ เราก็ยังมีกันและกันตราบใดที่ความรักของเรายังคงอยู่เราจะผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ เมื่อถึงเวลาที่โจนาธานต้องกลับคองโกพ่อแม่ของมณีหวังว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองจะจบลงแต่ทั้งคู่รู้ดีว่าพวกเขาไม่สามารถอยู่ได้หากปราศจากกันและกัน โจนาธานโทรศัพท์ไปสารภาพรักกับมณีกับแม่และพี่น้องของเขาในคองโกมณีอดอาหารร้องไห้และขอร้องพ่อแม่ให้ยอมรับความรักของเธอ ในขณะที่มณีและโจนาธานกำลังสิ้นหวังอาจารย์สมศรีอาจารย์ที่มณีเคารพรักได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออาจารย์สมศรีเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวรรณคดีเปรียบเทียบเธอเข้าใจและเปิดใจกว้างต่อวัฒนธรรมที่แตกต่างกันอาจารย์สมศรีไปเยี่ยมพ่อแม่ของมณีและพูดว่าโปรดเชื่อมั่นในความรักของหนุ่มสาวคู่นี้อย่าตัดสินพวกเขาเพียงเพราะสีผิวและภาษาที่ต่างกัน ความรักของพวกเขาอาจสร้างสิ่งมหัศจรรย์ก็ได้ อาจารย์สมศรีรับรองว่าโจนาธานเป็นคนดีและมีความรับผิดชอบเธอสนับสนุนอนาคตของทั้งสองอย่างเต็มที่ในคองโกโจนาธานสารภาพรักกับมณีกับแม่ของเขาแม่ของโจนาธานกังวลว่าลูกชายของตนจะแต่งงานกับผู้หญิงต่างชาติที่ไม่เข้าใจภาษาและวัฒนธรรมของพวกเขาแต่หลังจากฟังคำขอร้องของลูกชายและอ่านจดหมายที่มณีเขียนด้วยภาษาฝรั่งเศสที่ไม่คล่องแคล่วเธอตัดสินใจที่จะยอมรับอนาคตของทั้งสอง แม่ของโจนาธานแนะนำว่าลูกรักถ้าผู้หญิงคนนั้นรักลูกจริงและพร้อมที่จะมาใช้ชีวิตที่คองโกกับครอบครัวของเราจงพาเธอมาที่นี่ที่นี่อาจจะไม่สะดวกสบายเหมือนเมืองไทย แต่ถ้าลูกรักกันจริง แม่เชื่อว่าลูกจะผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ คำพูดของแม่ทำให้มณีและโจนาธานมีความหวังอีกครั้ง เมื่อมณีได้ยินข่าวนี้จากโจนาธานเธอตัดสินใจที่จะไปคองโกกับเขาโดยไม่ลังเลพ่อแม่ของมณีคัดค้านอย่างหนักแต่ในที่สุดก็ต้องยอมจำนนต่อความรักและความมุ่งมั่นของลูกสาว มณีจึงตัดสินใจเดินทางไปคองโกกับโจนาธานเธอเต็มไปด้วยความกลัวและความตื่นเต้นในระหว่างการเดินทางเธอถามตัวเองซ้ำๆว่าฉันจะทำได้จริงๆเหรอแต่ทุกครั้งที่เธอนึกถึงดวงตาที่อบอุ่นของโจนาธานความกลัวทั้งหมดก็จะหายไป หลังจากเดินทางด้วยเครื่องบินรถยนต์และรถโดยสารมณีก็มาถึงหมู่บ้านของโจนาธานในคองโกทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่แปลกประหลาดและดั้งเดิมยิ่งกว่าที่เธอเคยจินตนาการไว้ ในยามค่ำคืนความมืดมิดปกคลุมไปทั่วโลกผู้คนใช้ตะเกียงน้ำมันเป็นแสงสว่างพวกเขาตักน้ำจากแม่น้ำแต่เช้าตรู่บ้านของโจนาธานเป็นกระท่อมดินหลังเล็กๆเด็กๆวิ่งเล่นในสนามและผู้หญิงนั่งพูดคุยกันใต้ต้นมะม่วง มาเอ็นบ้าแม่ของโจนาธานจับมือของมณีไว้และจ้องมองเธอด้วยสายตาที่อ่อนโยนและเต็มไปด้วยความรักเธอต้อนรับมณีด้วยความอบอุ่นและจริงใจน้องชายและน้องสาวของโจนาธานมองมณีด้วยความอยากรู้อยากเห็นชาวบ้านมาต้อนรับเธอด้วยรอยยิ้มมณีรู้สึกว่าความเหนื่อยล้าและความกลัวของเธอจางหายไป มาเอ็นบ้าดูแลมณีอย่างดีสอนเธอทำอาหารคองโกตักน้ำจากแม่น้ำ และก่อไฟแต่การปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรม ที่ไม่คุ้นเคยนั้นยากกว่าที่มณีคิดไว้มาก่ออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดคือภาษาชาวบ้านส่วนใหญ่พูดภาษาลิงกาลาและภาษาฝรั่งเศสอาหารส่วนใหญ่คือฟูฟูและซุปผักซึ่งไม่ถูกปากของมณียุงทำให้เธอนอนไม่หลับและความร้อนทำให้เธอเหนื่อยล้า บางครั้งมณีก็รู้สึกโดดเดี่ยวและคิดถึงบ้านเธอแอบร้องไห้อยู่หลังต้นมะม่วงโจนาธานจะมาโอบกอดเธอและปลอบโยนเธอเขาบอกว่าภรรยาที่รักของผมคุณเป็นคนที่เข้มแข็งที่สุด ผมรู้ว่าชีวิตที่นี่ลำบากสำหรับคุณแต่ผมเชื่อว่าคุณจะทำได้ ผมจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ในไม่ช้ามณีก็ตั้งครรภ์ลูกคนแรกของเธอกับโจนาธานแต่การคลอดลูก ในสภาพแวดล้อม ทางการแพทย์ที่ไม่ดีทำให้เธอหวาดกลัวโจนาธานจับมือเธอและสวดภาวนาเขาพยายามทำให้เธอสบายใจ ในที่สุดมณีก็คลอดลูกชายที่แข็งแรงภายใต้การดูแลของโจนาธานและสตรีในหมู่บ้าน มณีอุ้มทารกผิวสีดำไว้ในอ้อมแขนเธอตั้งชื่อเขาว่าเอลปิส ซึ่งมีความหมายถึงความหวังการเกิดของเอลปิสทำให้ทั้งหมู่บ้านมีความสุขนับจากนั้นมณีก็ให้กำเนิดลูกๆอีก7คนเธอตั้งชื่อลูกสาวคนที่2ว่าอามีนาตั้งชื่อลูกชายคนที่3ว่าบารักและตั้งชื่อลูกๆที่เหลือด้วยชื่อที่มีความหมายดีๆการตั้งครรภ์และการคลอดบุตรแต่ละครั้งเป็นประสบการณ์ที่ยากลำบากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคลอดลูกสาวคนที่4มณีประสบปัญหาในการคลอดโจนาธานและครอบครัวทำได้เพียงสวดภาวนาจากนั้นหญิงชราคนหนึ่งจากหมู่บ้านใกล้เคียงได้เดินทางมาช่วยเธอหญิงชราปรุงยาสมุนไพรและนวดท้องของมณีจนกระทั่งเธอคลอดลูกได้อย่างปลอดภัย แต่ละครั้งที่มณีคลอดลูกเธอจะได้รับความช่วยเหลือจากชาวบ้านและความรักจากโจนาธานเมื่อลูกๆเติบโตขึ้นชีวิตของมณีและโจนาธานก็ยากจนลงแต่บ้านของพวกเขาก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและเสียงเพลง มณีเปลี่ยนจากสะใภ้ต่างชาติกลายเป็นแม่บ้านคองโกที่ชำนาญเธอดูแลลูกๆและจัดการบ้านอย่างรอบคอบทุกเย็นเธอจะอ่านนิทาน ให้ลูกๆฟังสอนพวกเขาร้องเพลงและอ่านหนังสือเป็นภาษาไทย ส่วนโจนาธานก็จะสอนให้ลูกๆตีกลองแอฟริกันร้องเพลงพื้นเมืองและเต้นรำลูกๆของมณีและโจนาธานเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันสองภาษาพวกเขาเติบโตขึ้นเป็นเด็กที่มีมุมมองที่กว้างและยืดหยุ่น แน่นอนว่ามณีก็คิดถึงพ่อแม่ที่อยู่คนเดียว ในประเทศไทย แต่เธอมีลูกๆทั้ง 8 คนและโจนาธานอยู่เคียงข้างเธอเธอจึงไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยว เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเอลปิส ลูกชายคนโตเติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่มที่แข็งแกร่ง และพึ่งพาได้ส่วนโซลองลูกสาวคนเล็กก็ถึงวัยเข้าโรงเรียน โจนาธานได้รับความไว้วางใจจากชาวบ้านเขาเปิดโรงเรียนประถม และเป็นครูสอนเด็กๆในหมู่บ้านมณีช่วยโจนาธานดูแลโรงเรียนและปลูกผักในสวนหลังบ้านเธอสอนผู้หญิงในหมู่บ้านเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นชาวบ้านเรียกเธอว่า แม่ไทยใจดีของมาคอ พ่อแม่ของมณีเดินทางมาเยี่ยมลูกสาวที่คองโก พวกเขาเห็นลูกสาวเลี้ยงดูลูกๆอย่างยากลำบาก แต่เมื่อพวกเขาเห็นความรัก และความเอาใจใส่ของโจนาธานได้เห็นลูกๆที่น่ารัก และมีความสุข และได้เห็นใบหน้าที่มีความสุขของมณีพวกเขาก็เข้าใจและยอมรับชีวิตของเธอ ทุกวันหยุดพวกเขาจะคุยกันผ่านวิดีโอคอลส่งของขวัญและอาหาร ให้กันความรักของพวกเขาเชื่อมโยงหมู่บ้านเล็กๆ ในคองโกกับเมืองต่างๆ ในประเทศไทย ในปีหนึ่งฤดูแล้งทำให้แม่น้ำแห้งขอดโรงเรียนของโจนาธาน และมณีจะถูกน้ำท่วมอาจารย์สมศรีทราบข่าวนี้ และติดต่อศิษย์เก่าของเธอทุกคนร่วมกันบริจาคเงิน และสิ่งของให้แก่โรงเรียนโรงเรียนได้รับการสร้างใหม่ ให้แข็งแรงกว่าเดิม ความตั้งใจดีจากประเทศไทยทำให้ชาวบ้านในคองโกประทับใจพวกเขาสร้างอนุสรณ์สถานเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ ลูกๆทั้ง 8 คนของมณีและโจนาธานเติบโตขึ้นเป็นเด็กที่แข็งแรง และมีความสามารถพวกเขาสืบทอดทั้งความละเอียดอ่อนของชาวไทย และความร่าเริงของชาวคองโกพวกเขาเป็นเด็กที่พิเศษและมีค่า ในกระท่อมของพวกเขามีทั้งเพลงกล่อมเด็กของไทย และเพลงพื้นเมืองของคองโกมีทั้งอาหารไทย และอาหารคองโกความรักของมณีและโจนาธานสร้างโลกใบเล็กๆ ที่วัฒนธรรมที่แตกต่างกันอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน มณีและโจนาธานในวัยชรานั่งเคียงข้างกันบนทุ่งหญ้าในคองโกแสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่อง พวกเขากุมมือกันความทรงจำในอดีตไหลเข้ามาในความคิดของพวกเขาความรักของพวกเขาเอาชนะอุปสรรคทั้งหมด และสร้างปาฏิหาริย์นี่คือเรื่องราวความรักที่ยิ่งใหญ่ที่มณีและโจนาธานสร้างขึ้น และเป็นเพลงแห่งความหวังที่จะสืบทอดต่อไปชั่วนิรันดร์ บางทีในอนาคตผู้คนจะเดินตามรอยเท้าของพวกเขาเล่าขานเรื่องราวความรักของพวกเขาและพูดว่า ความรักที่จริงใจสามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งหมดในโลกได้ แสงสนธยาศาสตร์ส่องแผ่นดินแอฟริกาเรื่องราวความรักของมณีและโจนาธานยังคงส่องแสงต่อไป ขอบคุณที่รับชมค่ะ